ทางไหนดี สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวนักตกปลาทุกๆท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มาที่บ้านนอกที่บ้านผมนะครับ ที่บุรีรัมย์ครับผมเป็นคนบุรีรัมย์นะครับก็วันนี้ก็ มาที่นานาผมนะครับ เพื่อจะมาลองตกปลาด้วยเบ็ดไม้ไผ่นะครับซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆสามร้อยหกสิบองศาก่อนนะครับวิวทุ่งนาที่บ้านผมนะครับ ก็ เขียวชุ่มนะครับน้ำเต็มครับ แต่ไม่รู้จะมีปลาไหมครับก็ สำหรับนี้ก็จะใช้เบ็ดไม้ไผ่นะครับ ห้าสิบคันนะครับก็จะ หาไส้เดือนแล้วปักนะครับ ใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงนะครับดูซิว่าปลามันจะได้ปลาไหมนะครับเพราะว่าอยู่อยู่ตรงนี้ ยังไม่มีใครมามาปักเบ็ดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์ดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปหาไส้เดือนก่อนนะครับ ครับสำหรับเบ็ดไม้ไผ่นี้เป็นเบ็ดที่ผมมัดเองเมื่อคืนนี้นะครับ มัดถึงหกทุ่มตอนเช้ามัดอีกรอบหนึ่งนะครับก็ยังไม่เคยทำนะแค่อยากลองตกปลาก็เลยลองมัดดูนะครับ เดี๋ยวสำหรับไส้เดือนผมจะใส่ไว้ก่อนทั้งห้าสิบคันเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีคนช่วยถือกล้องให้ผมผมต้อง ถ่ายทำเองนะครับก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับก็จะ ไส้เดือนใส่ปากเบ็ดเลยนะครับ ครับนี่ก็ จะเป็นหมายแรกนะครับที่ปักนะครับ ตามมาลุ้นกันนะครับว่าปลาจะเข้าไหมนะครับ มัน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  ครับตอนนี้ เบ็ดผมก็ลงได้แค่ สี่สิบคันนะครับไม่ถึงห้าสิบนะครับพอดีมันพันกันนะครับ ได้ลงแค่สี่สิบคันทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อนที่ว่าผม ลงตรงไหนไปบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็คงจะมาอีกทีตอนเช้านะครับเดี๋ยวไปดู เบื้องต้นก่อนว่ามันมีปักที่ไหนบ้างนะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับ นี่ครับคันที่หนึ่งนะครับ คันที่หนึ่ง คันที่สอง นี่ คันที่สามครับ อันนี้คันที่สี่ อันนี้คันที่ห้าครับ นี่คันที่หก อ่ะ รู้สึกว่าจะมีปลาดอดมาแล้วนะครับ อ้าวเหยื่อหมด เหลือนิดนึง เจ็ด อันนี้เหยื่อหมด เดี๋ยวผมจะขุดมาเปลี่ยนนะครับ แปดครับเหยื่อหมด คันที่เก้ายัง อันนี้ยัง อันนี้เหยื่อหมดโอ้โห ครับ ตอนนี้ก็ ปักเสร็จก็ลองเดินมาเช็คดูนะครับว่ามัน ผลงานเป็นไงนะครับก็รู้สึกว่า ไส้เดือนหมดไปหลายคันนะครับ เดี๋ยวผมไปขุดไส้เดือนมาใส่ใหม่ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้ ตอนเช้า เดี๋ยวจะมารู้กันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะได้ปลา ไหมหรือได้ปลาอะไรครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับก็ตามแผนนะครับก็คือเมื่อวานนี้ผมมาใส่เบ็ด ปักเบ็ดไว้สี่สิบคันนะครับซึ่งเมื่อช่วงมื้อหัวค่ำ ผมก็มาใส่เหยื่อเพิ่มซึ่ง ปลายังไม่เข้านะครับก็สำหรับเช้านี้เราก็มาเช็คนะครับว่า เราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ นะครับก็ตามมาลุ้นกันนะครับ มาที่คันแรกนะครับไม่เข้านะครับ คันที่สองไม่มีนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเน้นๆ ไปดูที่ให้ดูที่ได้ปลาเลยนะครับเพราะว่า มีเวลาน้อยนะครับแต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้นะครับตอนนี้ยังยังไม่ได้ปลานะครับ เอาเบ็ด เบ็ดเกาะไม้นะครับเบ็ดเกาะไม้เราดูก่อนมีปลาไหมครับ เบ็ดเกาะไม้ โอ้มีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่ง โอ้ปลาช่อนครับโอ้โหครับโอ้เดี๋ยวนะครับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งดิ้นไปไหนนะอย่าเพิ่งหลุดนะ นี่แล้วถุงมา เดี๋ยวนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมมาตกคนเดียวมาจับเอ่อมันไม่มีใครจับกล้องนะครับ อาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับเอาเลยครับหนึ่งตัวนะครับมีสกอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อน ครับตามมาดูกันต่อนะครับว่าจะได้เพิ่มอีกไหมครับ โอ้โหได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเสียงมีเสียง ดูสิครับเป็นปลาเลยครับได้ยินเสียงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องนิดหนึ่งนะครับ ตั้งกล้องก่อน ตัวเป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน ลูกคอกแน่เลยครับเนี่ย ครับ ปลาช่อนนะครับก็ตอนนี้มีสกอร์แล้วนะครับสองตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ครับสรุปผลงานของวันนี้นะครับ ก็ได้ปลาสองตัวนะครับ ได้สองตัวนะครับ ลูกปลาช่อนน้อยสองตัวนะครับ ก็ จากที่ใช้เบ็ดทั้งหมดสี่สิบคันนะครับได้สองตัวก็ ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ยังว่าเนาะของอยู่ในน้ำ เราไม่รู้มันมีปลาไหมปลาได้กินไหมนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับของคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แฟนนักตกปลาทุกท่านนะครับถ้าชอบ คลิปที่ผมจะทำขึ้นก็ฝากกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับครับขอบคุณครับ